เฮ้ย เฮ้ยเฮียแล้ว เสียงแปลกๆ เสียงแปลกๆเหมือน
นั่นเหรอ
กูว่าแล้วเป็นเชี่ยอะไรถึงมาตอนจบ
เหมือนเหมือนมีตัวอะไรมา
stream เนี่ยกูงงมาก
อะไรอะตัวอะไรอะ
นี่อะไร
ตัวอะไร ตัวอะไรเดี๋ยวหนูเข้าไปเดี๋ยวหนูเข้าไป
ทำไม ไอโหครูจังครูจังออกแล้วขอร้องอ่ะ ขอร้องอ่ะครูจัง
จ๋า
เดี๋ยวกลับเข้าเดี๋ยวกลับเข้าไปจอยเดี๋ยวจอยเรือเข้าไปใหม่เมื่อกี้หนูอยู่หนูอยู่เรือศัตรูคนเดียว
เมกาโลดอนเมกาโลดอน
หนูไม่อยากว่ายน้ำเข้าไปมันน่ากลัวไหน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 
ยิงมาหลายทีแล้ว
ตัวม่วงๆอ่ะตัวม่วงๆอ่ะอยู่ไหนวะเอ้ยมาแล้ว
แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว
ยาดา
อ้าวโมมันเจ็บไม่แป๊บนึงหนูเข้าใหม่หนูหนูจม
นันนี้
ครูจังครูจังโยนเกมอีกแล้ว
ไม่เอามัน
จ้า
ครูจังหนีแย่จ้ามิน่า
じゃあすぐ逃げるじゃん。
いや
そうだよ
海の中は怖いって
โอ้
ไม่เอา
แบบนั้นเหรอ
พี่หนู
อะไรนะ
หนูกระเด็นลงทะเลคนเดียว ถ้ามันมากัดหนูอะ คิจ้าคิจ้าคิจ้า
เย้
แต่หนูซ่อมเรือซ่อมเรือหนูไม่ขึ้นไปแล้ว
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ทำไมอ่ะทำไมไม่มาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบนดิ
แป๊บแป๊บมันมันช่วยดิช่วยดิไม่ไม่มันแตกมันแตกเรือแตก
เรือตกเรือ
Yeah, we are, we are, fuck you. We are, we are, fuck you. 嘟嘟哒嘟哒哒哒哒哒嘟嘟哒哒哒哒哒哒哒。